โอ้ยที่เก่าเวลาเดิมครับทุกคน รอรอรอมารอตรงนี้อีกแล้ว รอกันที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วค่ะคุณที่รักขา โอ้ย เดี๋ยวเจอกันนะคะ <laughs> รอก่อนค่ะรอก่อน <laughs> โอ้ยรอนานละ ไม่เสร็จสักที เดินละ เดินหันหน้าหันหลังมองอยู่เนี่ย <laughs> ก็วันนี้ก็มาเดินโลตัสค่ะทุกคน มาธุระนะคะ หนียายมานะเนี่ย ยายบอกมึงจะไปไหนเก้าบอกกันนะเนาะ <laughs> จะบอกไปธุระก่อนมึงมาเร็วๆนะมึงมาเร็วๆนะเนี่ยไปไหนก็ธุระเยอะจังยายดอกไม้บอกกันเลยอ่ะ <laughs> ฉันบอกนะแป๊บเดียวจะกินอะไรไม่รู้จะกินอะไร ก็ซื้อมาฮะบอกกันนะ <laughs> ไม่ช้าจริงนะไม่รู้ มานั่งรอยก็เดินก็เมื่อยขา <laughs> ร้องเพลงให้ฟังไหมฮะเดี๋ยวร้องเพลงแกจะฟังเพลงฉันร้องเพลงไหม อายเขาวะ ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ นู่นแฟนฉันไปข้างหน้าแล้วแม่มีจริงๆแกไม่เชื่อฉันไงฉันมีแฟนจริงๆฉันมากับแฟนฉันแกก็หาว่าฉันมีแฟนทิปกัน <laughs> มี นู่นดูข้างหน้านู่น แม่ ผมกลัวว่าขึ้นบันไดเลื่อน <laughs> เดินเดินเดิน walk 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 ซื้อไก่ทุกคน ซื้ออกไก่ไปต้ม ให้เด็กๆกินสักหน่อย แผนกไก่แผนกหมูเนี่ย ไม่รู้จะซื้ออะไรไปกินเนาะ หมูก็มีแล้วไก่ก็มีแล้ว อยากกินหมูกระทะ <laughs> อยากกินหมูกระทะ <laughs> โอ้ยนี่ ขาหมูก็น่าไปต้มพะโล้นะเนาะ นี่อะไรอะหมูเนื้อแดง กิโลละเท่าไหร่อะ123 บาท อันนั้นเนื้ออะไรอะ อันนี้ ก็หมูเนื้อแดง อันเนื้อส่วนไหนเนื้อสะโพกเหรอ หมูสามชั้นสามชั้นโอ้ยสามชั้นกิโลละ191 บาทเหรอ ขาหมูเผาหั่นชิ้นเนี่ย85 บาท อันนี้ขาหมูเผาเลาะกระดูกหั่นชิ้น168